เสียงกลองสะบัดชัยดังขึ้นที่ศาลหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนและองค์เจ้าแม่จามเทวีนะครับที่ในวันนี้ที่นี่นะครับมีการทำบุญสมโภชนะครับโดยมีหน่วยงานราชการและก็ประชาชนทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับ
ริ้วขบวนอัญเชิญเสลี่ยงพระนางจามเทวีได้เคลื่อนมาประดิษฐานบริเวณศาลหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนเพื่อเตรียมทำบุญสมโภชองค์พระนางจามเทวี วีรสตรีปฐมกษัตริย์ ผู้ก่อตั้งและครอบครองนครหริภุญชัย โดยถือฤกษ์มงคลเวลา 7:39 นาทีณศาลาฮวมใจเจียงใหม่ละปูน ภายในพิธีมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแสดงท้องถิ่น อาทิ เรื่องเทวานฤมิตกองสะบัดชัย ทิพยบุปผา มิ่งมาลาอวยชัย รวมไปถึงฟ้อนเล็บเป็นต้น ขณะที่ในพิธีมีการบวงสรวงโดยพิธีพราหมณ์ ส่วนพิธีสงฆ์ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวน 9 รูป เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และอธิษฐานจิตภาวนา ขณะที่ทางด้านนายสุขุมมีพันแสนและนางสาวอุทัยวันเลี้ยววงศ์ประธานผู้สร้างถวายองค์พระนางจามเทวี พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินงาน และคณะที่ปรึกษาศาลหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนรวมเป็นเจ้าภาพ ได้ทำพิธีถวายห้องน้ำพิธีทำบุญถวายผ้าป่าสามัคคี เพื่อรวมซื้อที่ดินแปลงที่ 5 แปลงสุดท้าย เพื่อถวายให้ศาลหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูน มีการทำบุญผูกผ้าสามสีแก่ศาลหลักเมืองเพื่อเป็นสิริมงคล นอกจากนี้คณะเจ้าภาพยังได้มอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมงานด้วยเช่นกัน โดยนายสุขุมและนางสาวอุทัยวันเปิดเผยว่าการทำบุญสมโภชครั้งนี้ยอมรับว่าเกินความคาดหมาย โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางมาร่วมพิธี ที่มีทั้งหน่วยงานราชการจังหวัดเชียงใหม่ลำพูน ประชาชนทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ ต่างพร้อมใจมาร่วมพิธี โดยการทำบุญสมโภชและอัญเชิญพระแม่นางจามเทวี มาตั้งประดิษฐานไว้ยังศาลาห่วมใจเจียงใหม่ละปูน นอกจากจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ และไว้ให้ผู้คนที่เคารพศรัทธาแวะมากราบไหว้แล้ว บริเวณจุดนี้ยังจะกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับการท่องเที่ยวด้วยเช่นกัน
เพราะว่าเราไม่มีแผนว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าทางผู้ใหญ่ ตอบรับมาทุกหน่วยงาน แล้วก็พระอาจารย์อ้วนที่ได้สานต่ออาจจะเกาะชายผ้าเหลืองที่จะได้มีบุญในวันที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ แล้วก็ต่อยอดในสิ่งที่พี่เกียวทำไว้ในวันนี้ให้กับสมพระเกียรติของท่านกับเท่ากับที่ท่านเมตตา
ในพื้นที่ของตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับกรมศิลปากร องค์ที่สร้างเนี่ยก็ ถูกบันทึกไว้เป็นของกรมศิลปากรแล้วซึ่งเป็น มรดกของประเทศชาตินะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาเขตแดนระหว่างลำพูนเชียงใหม่ ซึ่งเป็นศาลหลักเมืองนะครับ คิดว่าเป็นไฮไลท์ของลำพูนและเชียงใหม่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ควรคู่บ้านคู่เมืองกับประเทศชาติของเราครับ
ตาพิกิจพวงกุลาผู้สื่อข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ททบ 5 รายงาน